สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสุดท้ายเนื้อทองคำออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าจังหวัดสกลนครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงร่องน้ำเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงร่องน้ำเส้นลวดจีวรบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสันจมูกท่านนะครับผมมุมตรงกลางด้านบนบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงสันจมูกท่านนะครับผมมุมตรงกลางด้านบนบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมมุมตรงกลางนะมุมล่างเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงริมฝีปากท่านนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงด้านใต้ริมฝีปากท่านเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณานะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดสระโอนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะบริเวณตรงด้านบนเส้นลวดสระโอเนี่ยจะมีเส้นบางๆนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับยาวขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระโอบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะ ที่ห้ากัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรบริเวณตรงนี้นะบริเวณตรงนี้จะเป็นก้อนสามเหลี่ยมนะครับผมเป็นปลายแหลมขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นก้อนสามเหลี่ยมยาวๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับผมจะเป็นก้อนสามเหลี่ยมนะครับเป็นก้อนสามเหลี่ยมยาวๆนะครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็จะมีเสี้ยนบางๆนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมพื้นผิวเหรียญนะมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมด้านบนเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับใหญ่ๆนะครับผมเป็นก้อนสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยจะมีก้อนสามเหลี่ยมนะครับผมใหญ่ๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นก้อนลักษณะสามเหลี่ยมเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงบ่าตรงพระนะบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับผมเป็นเส้นลวดยื่นออกมาบนพื้นเหรียญคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงบาทพระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมด้านข้างเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับโค้งลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกงจักรนะครับมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกงจักรนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดฐานองค์พระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงกลางพื้นเส้นลวดฐานเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดแนวนอนนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้แต่เส้นลวดด้านบนเนี่ยจะยาวสุดขอบเลยนะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดยาวสุดขอบนะครับแต่บริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดยาวนะครับแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดฐานนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นฐานบริเวณตรงนี้ตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดแนวนอนนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดยาวนะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดยาวเลยนะแต่บริเวณตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นลวดสั้นนะครับแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงขอบเหรียญนะครับผมเห็นไหมครับผมจะยกสูงขึ้นมามากกว่าด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งขวา ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดบางนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมล่างนะครับผมบริเวณองค์พระนะครับผมเห็นไหมครับผมเส้นลวดเนี่ยก็จะเล็กลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะจะไม่หนามากนะครับผมจะบางลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมล่างตรงกลางตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมนะฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับผมมีพระเครื่องนะส่งรูปมาได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตัวเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวเหรียญแล้วนะการรีวิวของผมนะครับผมเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ